โอ้ยมอไซค์ขายมอไซค์ขาย มอไซค์ขายนินจานะครับ ฝากถึงน้องที่ขับนินจานะ น้องที่ทำช่อง YouTube อยู่ขับนินจานี่คันนี้ขายที่นี่ขายอยู่ 2,700 2,700 เหรียญ
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
วันนี้จะมาไลฟ์สด แต่ก็อดไม่ได้ที่จะถ่ายเก็บไว้ด้วยนะ จริงๆแล้วส่วนตัวผมอยากได้สีเหลืองมากเลยรถสปอร์ตนะมันจะดูแบบมันดูสวยอะ แต่ว่าคือที่เลือกสี silver เป็นเพราะว่า ตาม ดวงแล้วเนี่ยสี silver มัน ขับแล้วไม่เกิดอุบัติเหตุนะฮะก็เลยเลือกสี silver เอาปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า ไงแล้ววันนี้จะไม่พูดมาก เดี๋ยวจะขอจะเก็บภาพบรรยากาศไฮไลท์แบบ ชัดๆไปให้ดูกันนะครับผม นี่ GTR Liberty Walk นะครับ เป็นชุดแต่งของ Liberty Walk 1,225 แรงม้า มาดู NSX จอดคู่กับ Civic Type R มาแล้วนะครับ ตัวเป็นๆ Brembo Brake นะครับผม ไอ้เมื่อกี้ฝรั่งเขางงนะ เฮ้ยทำไมแปะตา Honda แล้วทำไมพวงมาลัยอยู่ซ้ายมือวะ ถ้าเป็น Honda มันต้องพวงมาลัยทางขวาสิอะไรเงี้ยถกเถียงกันใหญ่เลยนะฝรั่ง3คนนี้ ก็แค่เขาเอาตา Acura ออกแล้วแปะตา Honda เท่านั้นเอง
It was so close. I was like, dude, what does that sound good?
ดูรถตำรวจกัน โอ้โห ดูข้างในซะก่อนเนี่ย ขอสัมผัสรถตำรวจหน่อยเนี่ย คอนโซลหน้านุ่มจริงๆเลย กรงเหล็กนะครับ ข้างหลังไม่มีเบาะนุ่มนะ เป็นพลาสติกเลย โอ้จอเหมือน iPad เลยเป็นแนวตั้งด้วย นี่อยากรู้ว่าคันนี้ขายอยู่เท่าไหร่นะ Mustang Classic นี่ ขายอยู่ที่ 34,999 เหรียญ ปาดลักสันตัวเก่า
Yeah, people are pulling out. No, park in the shower. You got your Tesla? Yeah, just pull up.
ภาพดีมากๆเลยยังมีเทปคาสเซ็ตอยู่เลยเนี่ย
There are a lot of spots open.
คันนี้เป็น Lamborghini LP 700 สวยจริงๆ เห็นไหมครับว่ามอไซค์ที่นี่เขาจะไม่ซอกแซกนะครับ รถติดก็คือเขาก็จะจอดติดเหมือนรถคันหนึ่งเพราะว่าเขากฎหมายคือเขาห้ามแซงนะ คนก็เลยไม่ค่อยนิยมเล่นมอไซค์กันเพราะฉะนั้นก็ต้องจอดติดถ้าเป็นบ้านเราป่านนี้ช่องว่างๆอย่างเงี้ยคือวิ่งปื๊ดไปนู่นแล้ว แต่นี่เขาจะติดอยู่นี้นี่ตามกฎหมายนะครับ รถอะไรวะน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้แม่สาวเสื้อน้ำเงินนี้ ใช้ได้จริงๆ ไปแล้ว Civic Type R ไปถามที่ศูนย์มาแล้ว พอลงศูนย์ปุ๊บ คนซื้อปั๊บ How is feeling?
Really good.
Handling good?
Really, really good. It's pretty quick. Pretty quick, but the handling is really, really good. Really good.
It's fun to drive?
Yeah, really fun to drive. Yeah.
Thank you.
All right.
เขาบอกว่าเขาชอบมากเลยนะแบบ feeling มันขับขี่ดีมากอะ
Civic right there.
เหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บ handling สุดยอด ขับสนุกด้วยนะ เรามาฟังเสียง Corvette กันดีกว่า ไม่มีใครกล้าอยู่ใกล้เลยฮะ สังเกตตอนนี้ทุกคนแบบว่า อยู่ห่างๆ เพราะว่าคันนี้ท่าทางจะแรงจริง นี่เป็นเสียงเครื่อง V8 นะครับ เสียงโคตรดังเลย เอาแล้วออกแล้ว วู้ฮู้ เอาถอยถอย โอ้ Supra สวยมากๆเลยนะครับสีดำขาวที่เดินไปนั่นเอ้ยไม่ใช่รถนะครับรถผมหมายถึงรถครับผม ตาม Supra นะครับอ๋อเดี๋ยว Supra อยู่นี่ครับผม Supra อยู่นี่ เราจะตาม Supra นะครับ Supra ดูโลตัสก็ได้ครับผม นี่โลตัสนะฮะ เราตามไปดู Corvette คันนั้นดีกว่าครับนี่เรายังตาม Corvette อยู่นะครับผมไม่ได้ตาม คนนะครับผม ไปดู Corvette นะพอดีเราเดินทางเดียวกันด้วยฮะ Corvette อยู่ไหนครับผม อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่อยู่นี่ นี่ผมอยากดูหนังเรื่อง Baby Drive มากเลยนะครับเห็นเจ้าซูบารุรุ่นนี้สีแดง ท่าทางจะเป็นหนังที่สนุกน่าดู นี่ฮะใครอยากเห็นผู้หญิงซิ่งซิ่งขับนี่ไงครับ ผู้หญิงขับรถซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยออกกันนะฮะรถติดมากๆเลย เครื่องเดียวกับ Corvette ZR1 นะ Cadillac คันนี้ แต่ว่าอเมริกันเขาวิเคราะห์มาแล้วนะ Cadillac คันนี้ เห็นหน้าตาเหลี่ยมๆเงี้ยแต่เขาบอกว่าเป็นรถที่ดีกว่า Corvette ZR1 นะ และเร็วกว่าด้วยไม่เข้าใจเหมือนกันใช้เครื่องเดียวกันแต่ทำไมมันเร็วกว่าวะ คือว่ากลัวคนเขาไม่รู้นะครับว่าไปลุยเป็นออฟโรดมานี่เราก็มีคุณแปะ เป็นขี้โคลนนะฮะแปะไว้ให้เห็นว่านี่รถผมเนี่ยออฟโรดมานะครับผม นี่นะฮะขี้ดินยังติดอยู่เลย ท่อไอเสียก็ดินนะครับ แหมรถเขาดีจริงๆนะครับ รถแบบนี้จะโชว์ต้องห้ามล้างนะครับผม มันต้องมีโคลนแปะเป็น texture อย่างนี้ มันถึงจะดูเจ๋ง เจอตัวละ Texas 2K วันนี้เป็น Raptor EcoBoost Turbo คันใหญ่จริงๆ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเทียบไซส์กันเลยอ่ะดูเทียบไซส์กันเลยครับ ดู MX-5 คันนิดนึง โหหมวกกันน็อกพี่เขาเท่จริงๆ เอาอีก ไอ้คันนี้เด็กนั่งด้วยนะ ข้างหลังนั่งได้ด้วยผมเพิ่งรู้นึกว่ารถสองที่นั่ง มีเด็กนั่งข้างหลังได้ด้วยนะ Ford Focus RS โอ้ยแต่งสวยจริง สีเดียวกับ Ford เลย สีเดียวกับ Ford GT เลยนะ โรลส์รอย ไอ้มอไซค์อะไรวะ เจอพี่เป๊กแล้ว พี่เป๊กทำไมเพิ่งมา แกส่ง message มาบอกว่ารถติดอยู่หน้าเสีย สวัสดีครับพี่เป๊ก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมพี่เพิ่งมา
ตื่นสายครับ
ตื่นสาย <laughs> ตายแล้วงานจะเลิกแล้วพี่จะหมดแล้วนี่มันจะ10 โมงแล้วนี่พี่
ครับผม
อันนี้พี่มาถ่ายรูปหรือแค่หรือจะเอารถมาโชว์เนี่ย
มาดูบรรยากาศเฉยๆครับ
มาดูบรรยากาศคิดถึงพี่เป๊กมากๆเลยหลายๆคนก็ถามหานะเวลาไปซิ่ง Underground ทำไมไม่เอาพี่เป๊กไว้ด้วย <laughs> นี่ คันนี้เป็นอะไรนะผมลืมแล้ว
นิสสันสกายไลน์ครับผมเคนแมรี่
นี่ ครับ แหมพี่เป๊กเรามาเอาซะงานเลิกเลย จอดข้างโลตัสซะ โลตัส
Skyline. This is the Kenmare. This is
โอ้เป็นไงฮะรถพี่เป๊กเรียกสายตาคนได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยขนาดงานเลิกแล้วนะยังมีคนแวบเข้ามาถ่ายเลย เห็นไหมฮะ มันหายากนะครับสกายไลน์รุ่นนี้มันเก่าจริงๆพี่เป๊กนี่ไปงานไหนก็ เด่น ถึงแม้จะเป็นคอรถญี่ปุ่นนะครับรถญี่ปุ่นเก่าๆด้วยแต่ก็เด่นนะ สวัสดีครับ คิดถึงพี่เป๊กมากเลย
สบายดีครับสบาย
สบายดีฮะ เอาขนมไหมพี่
อ๋อ แจกหรือขายครับเนี่ย
ขาย <laughs> ใครเขาจะแจกพี่
ครับ
ถึงขนาดมาจอดข้างๆพี่เลยเห็นไหมซูเปอร์คันนั้น ไม่ได้แล้วขอเกาะกลุ่มเด่นหน่อย
ไปครับ
เอาไปแล้ว
ไป
เอากลับบ้านกลับบ้าน ที่ข้อดีของงาน Car and Coffee ที่เมืองฮิวสตันเนี่ยข้อดีคือมันอยู่ใกล้บ้านพวกเรามากเลย
อ๋อฮะก็
บางคนลำบากมากจะต้องแบบตื่นแต่เช้ามืดเพื่อขับไปไกลๆแล้วมางาน
อืม
แค่2 ชั่วโมงแล้วก็กลับ แต่ของเราแบบอยู่ใกล้บ้านติดเดียว วันนั้นผมมีโอกาสได้เข้าไปดูไลฟ์สดของน้าแมนตอนเช้าๆแกชอบไลฟ์สด แล้วก็ ตอนขับรถไปทำงานอะไรของแกทุกเช้าของแกเช้าที่เมืองไทยอ่ะ
ครับ
แล้วผมเข้าไปดูแล้วทักแกไปแกก็เลยจะต่อวิดีโอคอลคุยกับผมในไลฟ์สด แต่ผมกดรับไม่ได้ไง ไม่รู้โทรศัพท์ผมเป็นไร
อ่า
กดยังไงก็กดไม่ได้โทรมาแบบ3-4 รอบก็กดรับไม่ได้ แกบอกว่าแกพูดมาเปรยๆว่าอาจจะต้องไปค้างบ้านจิโร่แล้วนะ
อ๋อ
สงสัยจะใกล้ได้มาละ
มาก็สนุกเลยครับ
มาก็สนุกพี่เป๊กรออยู่
ฮะ
พี่เป๊กเนี่ยรถนี่นะแมน ถ้าน้าแมนเห็นนะพี่เป๊กรถสวยมากๆ แล้วบ้านแกรถเยอะมากๆเลย
เดี๋ยวพาไปดูบ้านคนอื่นรถเยอะกว่านี้
พาไปดูบ้านคนอื่นด้วยพี่บีอ่ะทำไมไม่พาผมไป <laughs> คันนี้ก็เป็นรถญี่ปุ่นนะฮะ
ครับผมชื่อนิสสันฟิกาโร่ครับ
เป็น นิสสันฟิกาโร่
ปีออกมาปี1991
1991
ครับผม
1991ยังหน้าตาอย่างนี้อยู่เหรอ
อันนี้เขาก็ทำมาให้มันเป็นแนวรีโทรอะครับทำย้อนยุค
91 อ๋อ
ในยุคนั้น ก็ทำมาไม่เยอะแต่ขายดีมากเลย ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ครับผมอ๋อนี่ไงพวงมาลัยขวา ห้ามจับด้วย นิสสันฟิกาโร่
เนี่ย นี่สติกเกอร์ที่ญี่ปุ่นยังอยู่เลยครับ
อ๋อนี่ไงสติกเกอร์ญี่ปุ่นเนาะ เฮ้ยแต่ข้างในเขาดูดีนะพี่
ครับผม
คือภายนอกมันดูเป็นรถเก่ามากๆเลยอะแต่ว่าภายในมันดูแบบ คล้ายๆรถสมัยเนี่ยเฟียสอะไรพวกอย่างนั้นนะ
น่าจะอยู่ในกลุ่มพวก K-car ครับผม K-car คือรถเล็กของญี่ปุ่นเขาเครื่องไม่ถึง1,000
เคคา
ซีซี
โอ
เครื่อ้ง900 900 900กว่าซีซีได้ครับคันนี้
อย่างนี้ก็อืดน่าดูเลยขับเอาสนุกสนุก
อ่าครับ มีเพื่อนมีอยู่คันหนึ่งที่ทำงานที่เนี่ย
ครับ
เคยยืมไปขับขึ้น freeway
ไหวไหมครับ
ก็ได้นะ
ลมพัดโกกไหมพี่
เออก็เบาเบาดีครับก็เหยียบมิดเลย
เหยียบเม็ดเหยียบเม็ดนี่ขึ้นมา
ก็ขึ้น
ขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ อ๋อเนี่ยนิสสันอะไรนะฟิกาโร่เมื่อกี้ผมเห็นโลโก้อยู่แถวๆเนี้ย นี่ฟิกาโร่
ไป
โตโยต้าเซนทูรี่
ก็เป็นรถ คิดซะว่านายกขับอะครับ นายกนั่ง
เป็นรถของนายกเนาะแต่มันดูแบบดูไฮโซมากเลย ดูเป็น VIP มากๆ คือเป็น luxury ของโตโยต้าเป็นรถประธานาธิบดีของญี่ปุ่นนั่ง
ยุคนั้นนะครับ
ยุคนั้นในยุคนั้นอุ้ยโทษพี่เหยียบเท้าเลย โลโก้แบบดูเหมือนพวกโรลส์รอยมากเลยนะ นี่ตั้งแต่ผมทำคลิปนี่ผมตัวดำลงไปเยอะเลยนะ เมื่อก่อนผมยังขาวอยู่เลย แดดที่นี่แรงนะ
แรงครับ
แรงรู้สึกจะแรงกว่าเมืองไทยด้วย แต่ว่าอากาศมันโอเคกว่าไง
ร้อนน้อยกว่า
ร้อนน้อยกว่าเมืองไทยแต่แดดแรง
แต่ว่าแดดแรงกว่าครับ
แดดแรงกว่า แต่ร้อนน้อยกว่า
แสบแสบผิว
หลายๆคนอาจจะงง มันแดดแรงกว่าแล้วมันร้อนน้อยกว่ายังไง ก็คือแบบว่าอารมณ์แบบว่าลมมันพัดมาแล้วลมมันเย็นกว่าไง เมืองไทยมันจะทั้งแบบทั้งแดดทั้งลมมันร้อนอบอ้าวไปหมด ไปแล้วครับพี่เป๊ก เดี๋ยวผมไปทำงานก่อนดีกว่า
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับยังไงแล้วเดี๋ยวเจอพี่เป๊กกันอีกรอบนะครับ
ได้ครับ
มีโอกาสหน้าเดี๋ยวพี่มาออกคลิปกับผมใหม่นะ
ได้ครับได้ครับ
ความรู้แน่นๆผมชอบ โอเคครับพี่ สวัสดีครับแล้วเจอกันครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
โอ้ย ร้อนจะเป็นลม ขึ้นรถเปิดแอร์ก่อนนะฮะ จำได้ว่าตอนกลับไปไทยล่าสุดนี่ผมอาบน้ำวันหนึ่งหลายรอบเลยนะ ผมว่าที่นี่ร้อนแล้วที่เมืองไทยร้อนหนักเข้าไปใหญ่เลย ยังไงแล้วก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็จะพยายามนะฮะ หารถมารีวิวให้ได้ เท่าที่จะหาได้นะ
Nice meeting you.
Bye guys. Bye.
Follow the Dom Show.
<laughs> Thank you.
Hey, you gotta follow the Dom Show, and we follow you.
What's your YouTube channel?
MrJiroChan, let me type that for you.
Okay.
Oh, you know what? All right. There you go.
All right. Did you read? Oh man, I just started mine.
<laughs>
I got 295 now. I just started it.
Oh, you make a YouTube too.
Yeah. Uh-huh. Thank you, man. Nice to meet you, brother.
Nice to meet you.
Hey, subscribe to me, man.
All right, thank you. Bye. ป๊าป๊าเรามาแล้ว มันก็เบิ้ลผ่านตำรวจไปงั้นน่ะ ตำรวจก็ไม่ทำอะไรด้วยนะ ทำอะไรของเขา พี่เขาแน่จริงอ่ะ เบิ้ลใส่ตำรวจซะงั้นเลย